ครับอู่ช่างเอ็มครับสวัสดีวันที่ 24 ธันวาคมครับ 2568 วันนี้นะครับ ก่อนที่จะปิดงานนะครับในช่วงของปีใหม่นะครับ เราก็จะหยุดผลิตตั้งแต่วันที่ 27 นะครับ ธันวาคมนะครับ แล้วก็ไปเปิดงานอีกครั้งหนึ่งก็วันที่ 26วันที่ 2 นะครับ ขออภัยวันที่ 2 มกราคมปีหน้านะครับ ก็จะเริ่มผลิตให้อีกนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะผลิตยาวเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็จะตามแผนเราก็จะผลิตให้เสร็จ 3 ท่านนะครับ นี่จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากอู่ช่างเอ็มนะครับสำหรับตัวคาดติดท้ายรถไถนะครับนี่ ก็เตรียมงานนะครับสำหรับ การขึ้นโครงนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ 70% แล้วนะครับ อัปเดตให้กับพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับ ในช่องอู่ช่างเอ็มนะครับตอนนี้เราก็จะขึ้นงานอยู่ 3 ลำนะครับสำหรับคาดติดท้ายรถไถนะครับ ตัวนี้ก็ติดรถแทรกเตอร์ขนาด 34 แรง 36 แรง 40 แรงนะครับ แล้วก็ 45 แรง 47 แรง 50 แรงนะครับ ก็จะเตรียมขึ้น งานให้กับลูกค้าครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าโอนมัดจำมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคาดนะครับติดท้ายรถไถนะครับ ผมมีแผนส่งนะครับ ก็คือจะให้เสร็จนะครับ จะให้เสร็จก่อน ช่วงปีใหม่นะครับ แล้วก็ น่าจะมี 2 ท่านนะครับ ที่จะเดินทางมารับที่โรงงาน เพราะว่าตัวนี้ น้ำหนักเยอะนะครับ ตัวใหญ่ผมก็ไม่สามารถที่จะจัดส่งขนส่งได้นะครับ ใครที่สั่งซื้อนะครับ ผมขออนุญาตให้มารับที่โรงงานนะครับเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ไกลมากนะครับ ผมก็ส่งได้นะครับ อย่างล่าสุดผมก็ไปส่งลูกค้าอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไม่ไกลจากโรงงานนะครับ ชุมพลบุรีก็อยู่ประมาณ 20 น่าจะ 20 กว่ากิโลนะครับ 10 กว่ากิโลก็ถึงแล้วนะครับ ชุมพลบุรีก็คือเขตติดต่อกันเลยนะครับ ก็จะส่งให้กับลูกค้าอยู่บ้านยางบออีนะครับ1ลำนะครับ ตอนนั้นก็ไปติดกับรถแทรกเตอร์ รุ่น 45 แรงนะครับสำหรับ 3ลำนี้นะครับ ก็จะเป็นของคุณ พัชชัยนะครับ อยู่ที่ ตำบลเทพาลัยนะครับอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตัวนี้ก็ของคุณ พัชชัยก็จะเป็นติด ท้ายรถไถรุ่น L50 นี่ครับกำลังจะขึ้นงานให้นะครับ ก็น่าจะประมาณ 2 วันนะครับ ก็จะได้ทำสีนะครับ ก็ฝากพี่น้องใครที่จะดูสำหรับงานตัวใหม่ของอู่ช่างเอ็มนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนลำนี้นะครับลำนี้ก็จะเป็นของคุณ วิชุดานะครับ อยู่ที่ตำบล ลำสม อยู่ที่ตำบลลำสะพุงครับอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีของคุณวิชุดานะครับ ก็จะเป็นติดท้ายรถไถนะครับ รุ่น 40 แรงนะครับ ติดท้ายรถไถรุ่น 40 แรงนะครับสำหรับตัวนี้ก็